สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการทดสอบ ARCH Effect การทดสอบ ARCH Effect เป็นการทดสอบเพื่อพิจารณาว่าความผันผวนในปัจจุบันนั้นมีความสัมพันธ์กับความผันผวนในอดีตหรือไม่ ซึ่งเป็นเครื่องมือเบื้องต้นในการทดสอบก่อนที่เราจะผนวกในเรื่องของความผันผวนเข้าไว้ในแบบจำลอง อนุกรมเวลาที่เราใช้อธิบายข้อมูล ยกตัวอย่างเช่นเราต้องการอธิบายข้อมูลอนุกรมเวลา วาย ที เดิมเราจะอธิบายด้วยแบบจำลอง อาร์ เอ็ม เอ พี คิว อย่างเช่นแบบจำลอง เอ อาร์ หนึ่ง ดังสมการที่เขียนในรูปนี้ ซึ่งปกติเราจะเรียกแบบจำลองดังกล่าวว่าเป็นแบบจำลองที่อธิบายค่าเฉลี่ยหรือ mean equation ซึ่งในแบบจำลองดังกล่าวจะมีส่วนที่แบบจำลองใช้ข้อมูลในอดีตในการอธิบาย เราเรียกว่าเป็นส่วนที่แบบจำลองอธิบายได้ ซึ่งเมื่อใช้ข้อมูลในอดีต เราสามารถหาค่า conditional expected value ได้มีค่าเท่ากับ phi yt ลบหนึ่ง และจะเหลือในส่วนที่แบบจำลองอธิบายไม่ได้ก็คือในส่วนของ residual ซึ่งเป็นส่วนต่างของค่าจริงและค่าที่คาดการณ์จากค่าพยากรณ์ จากส่วนนี้ถ้าเราเอาค่า residual มายกกำลังสอง จะเป็นตัวแทนของความผันผวนณเวลาที่ t หรือเราเรียกว่า conditional heteroscedasticity ตัวแทนความผันผวนดังกล่าว เรามี subscript t เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าความผันผวนมีการเปลี่ยนแปลงตามเวลาที่ t จากนิยามของความผันผวนดังกล่าว ถ้าเกิดเราจะทดสอบว่าความผันผวนณเวลาที่ t มีความสัมพันธ์กับความผันผวนในช่วงเวลาอื่นหรือไม่ เราสามารถที่จะทดสอบได้ สอง วิธี วิธีแรกก็คือการใช้การทดสอบ Ljung-Box Test กับซีรีส์อนุกรมเวลา epsilon t ยกกำลังสอง เราสามารถพิจารณาซีรีส์ดังกล่าวเหมือนกับเป็นข้อมูลอนุกรมเวลาอันหนึ่ง ดังนั้นเราสามารถที่จะหาตัว auto correlation ของซีรีส์ดังกล่าว ซึ่งในที่เรากำหนดให้ rho i แทน correlation ของ epsilon t ยกกำลังสองกับ epsilon t ลบ i ยกกำลังสอง เราสามารถตั้งสมมติฐานหลักว่า rho หนึ่งมีค่าเท่ากับ rho สองมีค่าเท่ากับ rho m เท่ากับศูนย์ ซึ่งหากสมมติฐานหลักนั้นเป็นจริง ก็แสดงว่าความผันผวนใน period ที่ t ไม่ขึ้นอยู่กับความผันผวนในอดีต โดยที่เราสามารถใช้ตัวทดสอบ Ljung-Box Q-test ในการทดสอบ ซึ่งหากเราปฏิเสธสมมติฐานหลัก ก็จะแสดงว่าความผันผวนใน period ที่ t มีความผันมีความสัมพันธ์กับความผันผวนใน period ที่ t ลบหนึ่ง t ลบสอง หรือ t ลบ m หากเราปฏิเสธสมมติฐานหลัก แสดงว่าความผันผวนใน period ที่ t มีความสัมพันธ์กับความผันผวนในอดีต วิธีที่ สอง ที่เราสามารถที่จะใช้ในการทดสอบ ARCH Effect คือการประมาณการสมการระหว่าง epsilon t ยกกำลังสองกับ epsilon t ลบหนึ่งยกกำลังสองไล่ไปจนถึง epsilon t ลบ m ยกกำลังสองอยู่ในรูปสมการ regression ดังที่แสดงในรูปนี้ ซึ่งถ้าหากตัว epsilon t ยกกำลังสองมีความสัมพันธ์กับตัวมันเองในอดีต ก็แสดงว่าค่าสัมประสิทธิ์ณตัวใดตัวหนึ่ง ตั้งแต่ เอ หนึ่ง ไปจนถึง เอ เอ็ม มีค่าไม่เท่ากับ ศูนย์ ในขณะที่ถ้าเกิดทั้ง เอ หนึ่ง ไปจนถึง เอ เอ็ม ทุกตัวมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ดังตั้งในสมมติฐานหลักอันนี้ ก็จะแสดงว่าความผันผวนมีค่าไม่สัมพันธ์กับความผันผวนในอดีต หรือความผันผวนใน period ที่ t จะมีค่าเท่ากับค่าคงที่ เอ ศูนย์ เราสามารถที่จะทดสอบสมมติฐานหลักดังกล่าวโดยใช้ overall significance test ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ F test หรือ แอล เอ็ม test หากเราปฏิเสธสมมติฐานหลัก ก็แสดงว่าความผันผวนมีความสัมพันธ์ระหว่างกัน ในทางปฏิบัติเราจะสร้างแบบจำลองเพื่ออธิบาย conditional mean ของ วาย ที เสียก่อน หลังจากนั้นเราก็จะตรวจสอบ ปกติเราจะตรวจสอบความเพียงพอในการอธิบาย conditional mean ของ วาย ที โดยใช้ Ljung-Box Q test กับตัว residual ในขณะที่หากเราต้องการตรวจสอบในส่วนของ ARCH Effect เราสามารถที่จะทดสอบ ARCH Effect กับ residual ซึ่งถ้าหากเราปฏิเสธสมมติฐานหลัก แสดงว่าในแบบจำลองที่ใช้อธิบาย วาย ที ควรจะเติมในส่วนของ conditional variance เข้าไปด้วย ตัวอย่างที่ ห้าจุดหนึ่ง เราจะทดสอบว่าข้อมูลที่เรากำลังพิจารณาอยู่นั้นมี ARCH Effect หรือไม่ ในตัวอย่างดังกล่าวเป็นการสร้างแบบจำลองเพื่ออธิบายผลได้ตอบแทนของหลักทรัพย์ ซึ่งเราพบว่าเราใช้แบบจำลอง อาร์ เอ็ม เอ สองสอง ในการอธิบายตัว conditional mean เราประมาณค่าแบบจำลองดังกล่าวแล้วเก็บไว้ในชื่อ M ซึ่งหากเราจะพิจารณา residual ของแบบจำลอง M เราอาจจะใช้การพิจารณา เอ ซี เอฟ จากคำสั่ง เอ ซี เอฟ เราจะได้รูปทางด้านขวามือ ซึ่งจากรูปเราจะเห็นได้ว่าค่า เอ ซี เอฟ ในแต่ละ lag มีค่าที่อยู่ในช่วงเส้นประ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธสมมติฐานหลักได้ ไม่สามารถปฏิเสธสมมติฐานหลักว่า residual ไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างกัน หรือเราสามารถที่จะใช้ตัว Ljung-Box Q test ในการยืนยันการทดสอบดังกล่าว ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจากค่า p-value ของ Ljung-Box Q test เราไม่สามารถปฏิเสธสมมติฐานหลักที่ว่า residual ไม่มีความสัมพันธ์กับ residual ในอดีตย้อนไปในที่นี้เราพิจารณา lag ไป สิบสอง lag เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ว่า อาร์ เอ็ม เอ สองสอง เพียงพอในการอธิบาย conditional means ของ return ของหุ้นที่เรากำลังพิจารณาอยู่ เราจะทดสอบ ARCH Effect ของ residual จากแบบจำลอง M เราสามารถทำได้โดยการทดสอบ Ljung-Box กับ residual ยกกำลังสอง เราอาจจะพิจารณาตัว เอ ซี เอฟ ของ residual ยกกำลังสองเสียก่อน จากรูปทางด้านขวามือเราจะเห็นได้ว่าที่ lag ที่ หนึ่ง สอง สาม และ lag ที่ ห้า ค่า autocorrelation function ของ residual กำลังสองมีค่าที่แตกต่างจากศูนย์อย่างมีนัยสำคัญ สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างความผันผวนใน period ที่ t กับใน period ก่อนหน้า เราอาจจะยืนยันสิ่งที่เราพบจาก เอ ซี เอฟ โดยการ ใช้ Ljung-Box Q-test ในการทดสอบ residual กำลังสอง เราก็จะเห็นได้ว่าค่า p-value มีค่าน้อยกว่าค่า alpha ซึ่งถ้าเรากำหนด alpha เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แสดงว่าเราปฏิเสธสมมติฐานที่ว่าความผันผวนไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างกัน หรือเราอาจจะพูดได้ว่ามี ARCH Effect นอกจากนี้เราสามารถที่จะทดสอบ ARCH Effect โดยใช้ L M test คือการ run regression ระหว่าง residual ยกกำลังสองใน period ที่ t กับ lag ของ residual ยกกำลังสอง เราสามารถใช้คำสั่งที่อยู่ใน library fints เราใช้ฟังก์ชันชื่อว่า archtest และใส่ตัวแปรที่เราต้องการทดสอบลงไป ในที่นี้จะเห็นได้ว่าค่า p-value มีค่าน้อยกว่าค่า alpha ที่เราตั้งไว้ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะปฏิเสธสมมติฐานที่ว่าความผันผวนไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างกัน หรือมี ARCH Effect ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงแบบจำลองโดยใส่ความผันผวนเข้าไปในแบบจำลอง เพื่อช่วยให้เราสามารถอธิบายข้อมูลที่เรากำลังสนใจได้ดีขึ้น